สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล โดยมีรายงานข่าวนะครับจากฟุตบอลลอนดอนนะครับถึงอนาคตของนักเตะดาวรุ่งนะครับกองหน้าของอาร์เซนอลทั้งสองรายนะครับอย่างเอนดี้เอ็นเกเทียนะครับ แล้วก็ฟอราลินบาโลกันนะครับที่อาจจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เซนอลในช่วงฤดูกาลหน้านะครับ โดยมีรายงานข่าวนะครับว่าอาร์เซนอลอาจตัดสินใจในการปล่อยตัวนักเตะทั้งสองรายนะครับออกในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้นะครับ ถึงแม้ว่านักเตะนะครับอย่างเอนดี้เอ็นเกเทียนะครับจะได้รับโอกาสในการลงสนามช่วยต้นสังกัดในช่วงเวลาที่กองหน้าตัวหลักของสโมสรนะครับอย่างกาเบรียลเฮซุสนะครับได้รับบาดเจ็บและลงสนามช่วยต้นสังกัดอาร์เซนอลไปถึง 23 นัดนะครับในลีกทำได้ 4 ประตูกับ 1 แอสซิสต์แต่ในระยะหลังนะครับนักเตะก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้นะครับและก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับเช่นเดียวกับนักเตะนะครับอย่างโฟลารินบาลูกันนะครับที่ถูกทางด้านสโมสรแรงในลีกเอิงฝรั่งเศสยืมตัวไปใช้งานที่สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลงสนามช่วยต้นสังกัดไป 26 นัดนะครับทำได้ถึง 16 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดได้สำเร็จของเขานะครับในลีกเอิงแต่ก็มีการตั้งคำถามจากเหล่าแฟนบอลนะครับและนักเขียนนะครับว่าการทำประตูของฟาราลินบาโลกันเนี่ยอาจจะเทียบไม่ได้นะครับในการทำประตูในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่อาจจะมีในส่วนของระดับลีกฟุตบอลที่แข็งแกร่งกว่าในลีกเอิงฝรั่งเศสโดยมีการวิเคราะห์นะครับว่าในส่วนของอนาคตของนักเตะทั้งสองรายนะครับมีการสั่นคลอนนะครับเนื่องมาจากนักเตะที่ดึงเข้ามาใหม่อย่างเลอันโดร ทรอสซาร์ในช่วงตลาดซื้อขายรอบ 2 มกราคมที่ผ่านมาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและได้รับโอกาสในการลงสนามในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับในช่วง 3-4 เกมที่ผ่านมา และสามารถทำได้ถึง 1 ประตูนะครับกับ 5 แอสซิสต์ในการลงสนามในตำแหน่งนี้นะครับถือว่าเป็นการอุดช่องโหว่นะครับในส่วนของกองหน้าของอาร์เซนอลได้เป็นอย่างดีนะครับในช่วงที่ขาด ทางด้านนะครับเอ็นกิเทียแล้วก็กาเบรียลเวซุสและการกลับมาของนักเตะนะครับตัวหลักอย่างกาเบรียลเวซุสเองนะครับก็อาจจะเป็นจุดนะครับให้นักเตะอย่างเอ็นเคเทียนะครับได้รับโอกาสในการลงสนามน้อยลงก็เป็นไปได้นะครับ โดยมีรายงานข่าวนะครับว่านักเตะอย่างเอ็นเคเทียน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์นะครับ ส่วนนักเตะดาวรุ่งวัย 21 ปีอย่างโฟลารินบาลูกันนะครับที่กำลังได้รับการสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปน่าจะมีค่าตัวนะครับไม่ต่ำกว่า 35 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับโดยณปัจจุบันมีในส่วนของสโมสรนิวคาสเซิลเพื่อนร่วมลีกนะครับที่ให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะ ไปใช้งานในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะมาถึงนี้ โดยทางฟุตบอลลอนดอนนะครับได้มีการคาดการณ์นะครับว่าการปล่อยตัวนักเตะทั้งสองรายนะครับจะทำให้ในส่วนของอาร์เซนอลนะครับมีเม็ดเงินในการเสริมทัพนะครับในช่วงซัมเมอร์นะครับอย่างน้อย 55-60 ล้านปอนด์ด้วยกันโดยเป้าหมายหลักของพวกเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับจะเป็นในส่วนของตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับโดยมีนักเตะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งอย่างดีแคนไลท์นะครับของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเป็นเป้าหมายหลัก โดยค่าตัวของดีแคนไลท์น่าจะอยู่ที่ประมาณ 90-100 ล้านปอนด์นะครับในการซื้อตัว เราก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับว่าผลสุดท้ายแล้วนะครับนักเตะอย่างเอ็นเกเทียกับโฟลารินบาโลกันนะครับจะสามารถอยู่ค้าแข่งกับอาร์เซนอลต่อในฤดูกาลหน้าหรือเปล่านะครับหรือว่าต้องตัดสินใจนะครับในการย้ายออกจากสโมสรนะครับไปหาความท้าทายใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารนะครับของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ